สวัสดีเพื่อนๆชาว Diablo Immortal ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเซตนะครับชื่อว่า Vithu's Urges นะครับซึ่งตัว Vithu's Urges เนี่ยก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับสาย support นะก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับสำหรับเซตนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านขายบัตรเติมเกมนะครับผมขอแนะนำร้าน Power Your Pay นะครับก็เป็นเว็บไซต์ที่ขายบัตรเติมเกมหลากหลายชนิดนะครับโดยเฉพาะบัตร Razor Gold นะครับก็จะมีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษด้วยนะครับจ่ายเงินง่ายๆผ่าน QR code นะครับสแกน QR code ปุ๊บได้รับโค้ดบัตรทันทีนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถไปติดตามเพจแล้วก็ตัว LINE ของเขาได้ด้วยนะครับเขาจะมีโปรโมชั่นโค้ดลดราคาในทุกๆเดือนนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับในช่อง description นะครับโอเคครับเรามาดูที่ความสามารถกันก่อนนะครับสำหรับ Set Vithu's Urges เนี่ยนะครับถ้าหากเราใส่เซต2ชิ้นนะครับ increase the duration of all benefit effect on your or your party member by 30% นะครับก็เพิ่มระยะเวลานะครับของ buff นะครับ all benefit effect เนี่ยก็คือ buff ที่ส่งผลดีต่อเรานะทั้งตัวเรานะครับแล้วก็ตัวปาร์ตี้ของเรานะครับเพิ่มขึ้น 30% นะครับ 30% ก็ประมาณ 1 ใน 3 นะครับถ้าหาก มี skill ที่มัน buff แล้วก็ให้ตัวละครเราเนี่ย 10 วิมันก็เพิ่มมาอีก 3 วิอย่างนี้นะครับซึ่งตรง all your party member เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเราใส่ไปแล้วแล้วเพื่อนกด skill buff ของเพื่อนเองแล้วเพื่อนจะได้ระยะเวลาเพิ่มนะไอ้ตรง all your party members เนี่ยหมายความว่าเป็น skill ที่เรากดแล้วแล้วก็เพื่อนได้ทั้งปาร์ตี้นะครับเช่นท่าที่มันเพิ่มเกราะนะครับทั้งปาร์ตี้เนี่ยของ Monk นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะก็ระยะเวลาก็เพิ่มขึ้นนะครับ 30% นะครับเซต4ชิ้นนะครับ increase the target attack speed by 30% for 3 seconds each time you use a skill to grant a beneficial effect to yourself or party member นะครับเพิ่ม attack speed 30% นะครับเป็นเวลา 3 วินาทีนะครับให้กับคนที่ได้รับตัว buff ของ skill ของเรานะครับที่เรากดนะ คือทั้งตัวเราแล้วก็ทั้ง party member เลยนะครับซึ่ง 30% 3 วิเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะช่วยให้ตัว DPS นะครับหรือว่าตัวที่ได้รับ buff ของเราเนี่ยทำ damage ได้บ่อยครั้งกว่าเดิมครับ 1-2 ครั้งโดยประมาณนะครับและสุดท้ายนะครับโบนัสเมื่อใส่ครบ 6 ชิ้นนะครับก็คือ each time you use a skill to buff yourself or a party member นะครับทุกๆ ครั้งที่เราใช้ skill ที่ buff ตัวเราเองหรือว่า buff ให้กับปาร์ตี้นะครับ create an area of apotheosis apotheosis เนี่ยแปลว่าเคารพสักการะบูชาอะไรประมาณนี้ครับ for 10 second ครับ 10 วินาที ก็คือทุกๆ ครั้งนะครับที่เรากด skill buff ให้กับตัวเราแล้วก็ party member นะครับจะสร้างวงที่ชื่อว่า apotheosis ขึ้นมานะครับซึ่งถ้าหากเราอยู่ในวงนะครับทั้งตัวเรานะครับแล้วก็ปาร์ตี้ของเราเนี่ยจะสามารถดูดเลือดได้ 15% นะครับจาก Attack ของเรานะโดยที่ความสามารถนี้นะครับจะมี cooldown อยู่ที่ 40 วินาทีนั่นเองนะครับ โอเค โดยภาพรวมของ Vithu's Urges นะครับก็ แน่นอนครับว่าเหมาะสำหรับสายที่มี buff ให้กับตัวเอง แล้วก็ buff ให้กับเพื่อนๆนะครับ คือเพื่อนที่อยู่ในปาร์ตี้ก็จะได้ buff ทั้งหมดเลย ดังนั้นนะครับเซตนี้นะครับก็เลยเหมาะกับการลง dungeon นะครับที่เป็นปาร์ตี้นะครับเพราะมันบังคับให้ลงปาร์ตี้อยู่แล้วเนาะซึ่งมันจะเหมาะกับตัวละครนะครับที่เล่นเป็นปาร์ตี้นะโอเคว่าคนเล่นที่เป็นเล่นโซโล่เนี่ยมันก็ใส่ได้เหมือนกันนะอย่างเช่นตัว Paladin ของผมเนี่ยผมก็คิดว่าใส่ได้เช่นกันนะเพราะว่ามันก็มี skill buff ให้กับตัวเองเนี่ยหลายๆ skill เหมือนกันอย่างเช่นถ้าขี่ม้าเนี่ยถ้าสมมติขี่ม้าแล้วก็ระยะเวลาในการขี่ม้าเนี่ยมันยาวนานขึ้นมาอีก 30% เนี่ยผมคิดว่ามันก็ทำให้มีประโยชน์มากๆเลยนะแต่ตัวที่สามารถดึงประสิทธิภาพได้มากที่สุดนะก็ในเป็น Monk สาย buff อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่า Monk มี skill ที่สามารถช่วย buff ให้กับเพื่อนได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็อาจจะเป็น Necromancer ก็ได้นะครับผมเห็นคลิปของ Necromancer ของคนไทยนี่แหละที่เขาใช้ Set Vithu's Urges เนี่ยเพราะว่าตัว Necromancer เนี่ยมันมีท่าที่ support ตัว Summoner ของมันด้วยนะซึ่งตัว Summoner ของเราเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน party member นะดังนั้นก็จะได้ buff ทั้งตีเร็วนะครับแล้วก็ระยะเวลาของตัว buff เนี่ยนานขึ้นด้วยนะครับดังนั้นก็ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆเนี่ยก็ได้เป็น Necromancer นะครับ Monk สาย buff อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆมีสายไหนนะครับที่คิดว่าน่าสนใจเนี่ยก็สามารถช่วยกันแชร์ได้นะครับในช่องคอมเมนต์นะ สำหรับวิธีการได้มานะครับก็สำหรับตัวรองเท้านะก็ได้มาจากตัว Pit of Anguish นะครับ Hell 1 ขึ้นไปนะครับตัวเข็มขัดนะครับได้จาก Cavern of Echoes นะครับก็ Hell 1 ขึ้นไปเช่นกันนะครับสร้อยคอนะครับได้จาก Kikuras Rapid นะครับ Hell 2 ขึ้นไปนะครับตัวถุงมือนะครับได้จาก Temple of Namari นะครับ Hell 2 ขึ้นไปนะครับส่วนแหวนสงครามเนี่ยก็ได้จากตอน Hell 4 นะครับก็เป็น Tomb of Fire Hit นะครับกับตัว Destruction End นะครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเซตนี้นะหรือว่ามีตัวละครตัวไหนนะที่คิดว่า มันสามารถใช้เซตนี้แล้วมีประโยชน์มากๆนะก็ช่วยกันแชร์ได้นะในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปของผมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ผมด้วยนะครับผมมีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ